บ้ายเนียวบี้ไทยแลนด์อยู่หลังต้นไม้เลยเนี่ยเฮ้ยมีคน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 เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วอยู่ข้างบนข้างบนจะยิงหัวจะยิงหัวมันเห็นหัวแล้วรอผม I am for you. What's breaking through? Nothing for good. ้ายออม้ายหออม้ายห่งเหตัวยังเหตยังตายไว้สัตย์ตายตายองอยอ๋อรถมันมีนีเนี่้ผมตายแล้วนั่นแหละน่าถวนั้นแหละหน้าหลันไน้นั่นแหละโอไม่ว่าหมดชิ โมเสตตายหนูตาบนแถวย่างเล่นอยู wow. ่นอกต้นีิมะหมดเลยจุดเขียวๆโอชิมะมันมั t us> <t us> ่งเอาตัวหอมเต็มอะโอ้ตายคู่เลย